ส่งชุดการแสดงเข้ามาร่วมบนเวทีแห่งนี้ ครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรม ท่านอาจารย์วุฒิพงศ์ครับกรุณาโดยการประสานงานของท่านปลัดเทศบาลหรือเจ้าหน้าที่การแสดงชุดแรกก่อนนะครับเพื่อต้อนรับท่านประธานครับ ทะเลน้อยหรือพนังตุงก็ต้องกราบขออภัยท่านด้วยนะครับเรา ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็น
ติทันตาสันติเก ยัง
พัทลุงมาเป็นประธานในพิธีเปิดเทศบาล ตำบลทะเลน้อยและเทศบาลพนังตุงองค์
แต่เป็นครั้งที่ประทับใจอย่างยิ่งและจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน แม้ว่าตัวผมจะได้สบตากับทะเลน้อยยามค่ำคืนกลางแสงจันทร์ ที่ถนัดที่สุด ก็อนุญาตแล่งตายครับ ผลิตมันให้เหนืองาน เกินความคาดหมาย
พัทลุงนั้นเมืองโพนดังหนังโนราวันนี้เสียงโพนดังกระหึ่มในท้องน้ำทะเลน้อยแห่งนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ของท่านนายอำเภอควนขนุนด้วยนะครับ
จังคนนี้ยังน้ำไม่เป็นแรงใจ จะทำให้เธอ คลายได้
ไม่ถ้าว่าเป็นล่าง ล่างภาชนะมันต้องมี
แล้วได้จ่ายตังค์ก็เลยฟาดยิบเอง
<laughs>
ทำงานไม่ได้ที่มันแคบ